สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องอ้ายแมนV2 channel นะครับผม วันนี้ เราจะมาปลูกกระหล่ำกันนะครับ อันนี้เป็น กระหล่ำ รุ่นเดียวกันนะครับ กับรุ่นนั้นนะครับเนาะ รุ่นใหญ่ๆนั่นนะครับรุ่นเดียวกัน แต่ว่า เราเพิ่งเอามาปลูกนะครับ ถามว่ามัน กล้ามันจะแก่ไปไหมหรือว่า ปลูกปุ๊บแล้วมันจะมีหัวหรือเปล่านะครับ ก็ เคล็ดลับของ คือความรู้เนาะความรู้เกี่ยวกับการ ปลูกกระหล่ำที่แบบกล้าเดียวกันแต่ว่า เอามาปลูกที่หลังเนาะมันจะเป็นยังไงนะครับ คือ เพาะกล้าไว้พร้อมกันนี่แหละนะครับเนาะ อีกอันหนึ่งก็ออกหัวไปเรียบร้อย แต่อีกอันก็ยังอยู่ในกระถางเพาะอยู่นะครับ อ่านี่ครับ ตอนนี้เขาจะไม่นับนะครับเนาะมันจะไม่นับไม่นับว่าอ่ามันแก่มันอ่อนอะไรยังไง คือถ้าลงดินเมื่อไหร่ก็นับหนึ่งใหม่นะครับผม นับหนึ่งใหม่เนาะก็คือการว่าเหมือนคล้ายๆกับว่าความแก่นั้นก็ตัดออกไปนะครับ ก็นับหนึ่งกันใหม่นะครับเนาะ มันก็ออกหัวได้เหมือนเดิมนะครับออกหัวเหมือนเดิม แต่เวลาก็จะถอยไปสมมติว่ามันสี่เดือนเนี่ยมันก็เริ่มนับแต่ตรงนี้เลยนะครับว่าสี่เดือน ตอนนี้อ่า ก็เริ่มประจำการกันทุกหลุมแล้วนะครับ หลุมของเราก็จะมีอ่าพวกขี้วัวนะครับแล้วก็ขี้ขี้เถ้าแกลบดำนะครับอยู่ข้างในนี้เนาะใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว แค่เรา ทำหลุมแล้วก็เอา ปลูกได้เลยนะครับนี่ นู่นครับ วางกันพร้อมหมดแล้วนะครับผมนี่ วางไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ พร้อมที่จะลงหลุมแล้วครับ นี่ พร้อมทุกหลุมแล้ว การปลูกก็ไม่ยากอะไรนะครับพี่น้อง มันมันใส่ไอ ไอตัวเพาะเนาะมันเป็น แบบนี้เลยเราก็แค่ขุดหลุมแล้วก็หย่อนลงไปก็ดินกลบแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่ ไอตัวเพาะนี้มันจะรากขาดเนาะเคล็ดลับของมันก็คือเราจะต้องดูรากที่หากินดีๆนะครับนี่นี่นี่ตรงนี้พี่น้อง นี่คือรากพวงๆนี่ต้องอย่าให้ขาดเยอะ คือต้องมีนะครับ การจะปลูกมันต้องมี แต่ถ้าไม่มีรากพวงนี้ก็โยนทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องเก็บไว้นะครับไม่ต้องเอามาปลูกเนาะ ปลูกได้สักพักเดี๋ยวมันก็ตายนะครับรากหากินมันไม่มีเนาะ รากพวงนี้ต้องมีนะครับเพราะมันเป็นรากหากินนะครับ อันนี้เราเพาะในกระบะเนาะมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ เนี่ยพี่น้อง เราแค่เราขุดหลุมอย่างนี้เนาะ เนี่ย เราก็หย่อนลงไปเลยนะครับ ไม่ยากอย่างเงี้ยมันจะง่ายครับ แล้วก็กบ กบดินเลย แล้วก็บีบข้างๆไม่ต้องไปบีบกับต้นมันนะครับ บีบข้างมันสักหน่อยนะ เนี่ยแค่นี้เดี๋ยวมันก็รากมันก็เดินหากินนะครับไม่ต้องกดแน่นเกินนะครับ มันจะไปลำบากนะครับเนาะรากมันไปลำบาก เดี๋ยวผมก็จะ ทำการปลูกนะครับเนาะ นี่ครับ กระหล่ำของเราก็ได้ปลูกเสร็จสิ้นแล้วนะครับในเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปลูกไม่ยากเท่าไหร่นะครับเนาะอย่างที่ผมทำให้ดูนั่นแหละ คุยๆแล้วเอาใส่ ดินกบเดี๋ยวผมจะรดน้ำนะครับ รดน้ำเดี๋ยวมันก็เริ่มนับหนึ่งแล้วเนาะทีเนี้ย นี่ก็ การปลูกกระหล่ำก็ขอจบ คลิปลงแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ ดูความงอกงามของมันไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ